ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยถ้าเกิดเจอในผืนป่าเนี่ยผมแนะนำเลยว่าให้ศึกษาและให้เก็บไว้นะครับประโยชน์ที่ผมเคยแนะนำอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือลักษณะของใบนะครับมันสามารถกันยุงได้นะครับผมก็ลงในช่องทางต่างและมีหลายคนยังสงสัยนะครับว่าเอ๊ะมันกันได้ขนาดไหน JPC นะครับจากที่ผมสวัสดีครับพี่ๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่านะครับวันนี้นะครับมาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่ห่างหายการเดินป่ามาพอสมควรนะครับในคลิปที่ผมไปนอนพักค้างแรมนะครับแล้วได้ยินเสียงปืนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำพืชหนึ่งชนิดนะครับที่พบเจอตามบ้านและตามผืนป่านะครับซึ่งประโยชน์ของมันเนี่ยใช้ประโยชน์ได้หลากหลายจริงๆนะครับช่วยแก้กระหายช่วยขับเลือดลมนะครับแล้วก็สามารถห้ามเลือดได้นะครับพืชชนิดนี้เนี่ยสมัยก่อนนะครับคนเฒ่าคนแก่เนี่ยก็จะบอกผมเสมอว่าเวลาเกิดบาดแผลในผืนป่าหรือว่าเกิดอุบัติเหตุในผืนป่าแม้แต่เล่นตามบ้านนะครับปีนต้นไม้เป็นเด็กเนี่ยก็จะเอาพืชชนิดนี้นะครับมาขยำขยำแล้วโปะที่แผลนะครับหลายท่านก็อาจจะเห็นแล้วครับอยู่ด้านหลังผมเลยนะฮะนี่ก็คือต้นสาบเสือนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับภาษาทั่วไปเนี่ยมีเยอะมากเลยครับเรียกว่าใบเสือหมอบใบลังใบเครื่องบินใบต่างๆนานาเยอะมากเลยครับก็ขอเรียกเป็นภาษาอังกฤษกันว่าใบสาบเสือนะครับหรือว่าต้นสาบเสือนะครับต้นไม้ต้นนี้เนี่ยหลายท่านเนี่ยถ้าเกิดเจอในผืนป่าเนี่ยผมแนะนำเลยว่าให้ศึกษาและให้เก็บไว้นะครับประโยชน์ที่ผมเคยแนะนำอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือลักษณะของใบนะครับมันสามารถกันยุงได้นะครับผมก็ลงในช่องทางต่างและมีหลายคนยังสงสัยนะครับว่าเอ๊ะมันกันได้ขนาดไหน JPC นะครับจากที่ผมลองนะครับครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยพอได้อยู่นะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิความชื้นนะฮะที่เราไปนะสมมติว่าเป็นป่าชื้นหรือว่าในดงกอไผ่ดงไผ่อะไรพวกนี้นะครับก็จะต้องทาบ่อยๆนะแล้วมีเคล็ดลับมากกว่านั้นนะพี่เดี๋ยวผมจะบอกช่วงท้ายคลิปนะเรียกว่าเราไม่ต้องทาตลอดนะครับเราแค่พกไปมันก็สามารถกันยุงบริเวณที่เราอยู่หรือว่าที่เราแคมป์ได้นะครับมาครับเดี๋ยวจะให้พี่ดูอย่างใกล้ๆนะครับเนาะทำความคุ้นเคยทำความรู้จักก่อนใครไม่รู้นะครับผมแนะนำว่าควรดูเนาะใบลักษณะสาบเสือนะครับใบมันจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเอามาใกล้ๆนะครับนี่นะมาทีมงานครับมาดูใกล้ๆนะครับเนาะ มาครับเห็นไหมฮะนี่นะครับพี่ๆนะครับใบสาบเสือลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือใต้ใบนะใต้ใบมันจะมีขนอยู่นะครับมันจะมีขนอยู่ขนตัวนี้นะครับ ไม่ระคายเคืองนะครับพี่ๆนี่ ผมสัมผัสผิวได้เลยนะฮะสังเกตนะครับใต้ใบเนี่ยมันจะมีเส้นใบอยู่สามเส้นนะครับหนึ่ง สอง สามเส้นนะครับวิธีสังเกตหน้าใบก็จะมีสามเส้นเหมือนกันครับหนึ่ง สอง สามนะครับลักษณะเนี่ยก็จะเป็นรอยหยักข้างๆนะครับทั้งสองข้างนะครับขนานกันไปนะครับรูปใบนะฮะจะเป็นรูปสามเหลี่ยมฐานใบเนี่ยก็จะกว้างนะครับจะลดปลายแหลมแบบนี้นะครับพี่ๆนี่นะครับคือ ใบของสาบเสือนะครับคิดว่าหลายท่านน่าจะรู้นะครับจากการดูคลิปนี้หลายท่านก็คงจะรู้กันแล้วนะครับใครยังไม่รู้ก็กดเซฟกดไว้ดูได้นะครับนี่ประโยชน์หลักๆเลยนะที่เขามาใช้นะครับนั่นคือการห้ามเลือดถามว่าทำยังไงสมัยก่อนเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาเคี้ยวเลยนะครับเคี้ยวยำๆๆนะครับแล้วก็เอามาโปะแผลแต่สมัยนี้เราก็แค่ขยำนะครับให้มันมีน้ำหรือว่าผสมน้ำนิดหน่อยนะครับอย่าไปผสมเยอะถ้าเกิดไปผสมเยอะเนี่ยมันจะทำให้ฤทธิ์เนี่ยมันเจือจางนะครับหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเฮ้ย JPC ทำไมถึงเรียกใบสาบเสือนะครับ คือจริงๆเนี้ยมันมีที่มาที่ไปนะครับนั่นก็คือกลิ่นของมันนะครับมันแรงมากมันเหมือนกลิ่นสาบเสือนะครับผมลองขยี้แล้วดมดู กลิ่นมันแบบฉุนจริงๆใครนึกไม่ออกนะว่าเฮ้ยกลิ่นสาบเสือเป็นยังไง พี่ๆนะครับทุกท่านนะฮะไปเที่ยวสวนสัตว์ลองไปดูนะครับแถวๆกรงเสือหรือว่ากรงพวกสิงโตอะไรพวกนี้มันจะมีกลิ่นสาบอยู่นะถ้าเกิดเขาทำความสะอาดไม่ดีแต่สมัยใหม่เนี่ยก็อาจจะมีการใช้แชมพูหรือว่าครีมต่างๆนะครับล้างทนุบำรุงนะครับตัวสัตว์ให้มีกลิ่นหอมนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสัตว์ป่าจริงเนี่ย มันจะมีกลิ่นเหมือนกลิ่นสาบเสือแล้วกลิ่นตัวนี้นะครับประโยชน์ของมันนะคือพรานสมัยก่อนนะครับเวลาเขาเจอเสือหรือว่าเจอสัตว์ร้าย สัตว์ต่างๆนะครับที่เข้ามาทำร้ายหรือว่าเข้ามาคุกคามนะเขาก็จะวิ่งเข้าไปหลบในป่าสาบเสือตัวนี้นะครับทำไมต้องวิ่งเข้ามาหลบในป่าสาบเสือทำไมไม่ปีนต้นไม้ทำไมไม่หาพื้นที่หลบดีๆบางครั้งนะครับปีนต้นไม้ปีนไม่ทันนะครับพรานเขาก็เลยต้องเอาตัวรอดโดยการเข้าไปในป่าสาบเสือแบบนี้นะครับนี่ ก็เข้าไปได้ง่ายดายมากเลยฮะต้นมันไม่แข็งนะครับไม่แข็งกระด้างนะครับเวลาเขาเข้าไปปุ๊บเนี่ยกลิ่นร่างกายกลิ่นเหงื่อเราเนาะเวลาเข้าป่าเนี่ยสายเดินป่าเนี่ยก็จะรู้นะว่าเวลาเราเดินป่าเนี่ยกลิ่นเหงื่อเราเนี่ยมันจะออกมานะครับซึมซับกับเสื้อหรือว่ากางเกงเนี่ยที่เราอยู่นะครับทำให้กลิ่นเนี่ยมันติดตัวเราพรานเขาก็เลยจะต้องใช้วิธีการหลบเข้าไปในป่าสาบเสือนะครับเพื่อหลบสัตว์เพราะสัตว์เนี่ยเขาก็จะใช้จมูกเนี่ยในการดมกลิ่นเป็นหลักนะครับเนาะแล้วถ้าเกิดยิ่งอยู่ใต้ลมเนี่ยก็จะยิ่งง่ายเลยในการหลบสัตว์มีพิษหรือว่าสัตว์อันตรายนะแต่ถ้าอยู่เหนือลมเนี่ยก็อาจจะมีความเสี่ยงนิดนึงแต่ก็ดีกว่าเราไม่อยู่ในป่าสาบเสือนะครับเนาะนี่ก็คือประโยชน์แล้วก็ที่มาของคำว่าต้นสาบเสือนะครับและนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมยุงเนี่ยถึงไม่เข้ามารบกวนเราเวลาเราทาใบสาบเสือนะครับเพราะว่ากลิ่นมันฉุนกลิ่นมันแรงซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเกษตรกรนะครับเขาก็มีการใช้ต้นสาบเสือเนี่ยไปหมักนะครับกับกากน้ำตาล อี เอ็ม แล้วก็สุรานะครับหมักไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วันนะครับเมื่อได้น้ำมาเนี่ยก็สามารถมาฉีดป้องกันแมลงได้นะครับเช่นเดียวกับใบสะเดาอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งใช้ได้ผลนะผมบอกตรงเลยนะครับ และหลายท่านนะครับเวลาเดินป่านะผมอยากจะแนะนำนะครับถ้าเกิดสมมุติว่ายังมีพื้นที่เหลือนะครับในการนำพาต้นใบสาบเสือไปด้วยนะครับแนะนำให้เก็บติดไปสักหน่อยนะครับสมมุติว่าเราไม่มีชุด First Aid Kit นะครับหรือว่าอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยเขามีนะแต่เราลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับพื้นบ้านนะครับเนี่ยพรานเขาก็จะแอบเก็บแล้วก็เหน็บไปแบบนี้นะครับนี่นะทีมงานนะครับใส่เข้าไปเลยนะครับไม่หนักนะครับไม่หนักนะครับไม่ใช่หินไม่ใช่ปูนนะครับใส่เข้าไปเลยแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็เอาไว้ใช้นะครับประโยชน์ในการเกิดบาดแผลหรือว่าเกิดอุบัติเหตุนะครับประโยชน์ของต้นสาบเสือนะครับยังไม่หมดนะพี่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 เชื่อไหมว่าใบเนี่ยถ้าเกิดเราเอาไปตากแดดหรือเอาไปอบเนี่ยแล้วเอามาต้มนะครับเราสามารถนำมาดื่มเป็นชาแก้ตาฟางได้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยผมก็มีตัวอย่างนะที่ผมเอาไปอบมานะครับ นี่ลักษณะใบเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเนาะว่ามันเป็นอย่างไรนะครับเวลาเราอบแล้วเนี่ยพกมาต้มในผืนป่าได้นะครับนี่ นี่นะฮะ นี่ฮะทีมงานดูครับ นี่ใบมันจะกรอบๆอย่างนี้เนาะ เห็นไหมครับนี่อ่ะ เนี่ยคือประโยชน์สาบเสือนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะต้มใบสาบเสือท้ายคลิปนะครับพร้อมกับบอกประโยชน์ว่าวิธีการยุงขั้นเทพขั้นสูงสุดเนี่ยพรานป่าเนี่ยเขาใช้ต้นสาบเสือทำอย่างไรนะครับอย่าเพิ่งรีบไปไหนกันนะครับลักษณะของต้นของใบนะครับเนาะมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันนิดนึงนะครับ ให้เห็นชัดๆเนาะเผื่อบางท่านเนี่ย จะยังไม่เข้าใจนะครับนี่นะฮะนี่คือใบนะพี่ๆสังเกตนะครับใบเนี่ยเขาจะขึ้นสลับข้อกันนะครับตรงนี้นะหนึ่ง สองนะครับสลับข้อกันนี่ฮะ ทำมุมตรงข้ามนะครับนี่ลักษณะของลำต้นนะครับนี่ต้องตากแห้งก่อนนะครับถ้าไม่ตากแห้งเนี่ยเอาไปต้มเอาไปรับประทานเลยเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายครับมันจะมียางนิดนึงนะฮะก็อย่างว่านะฮะมันจะมีขนมีอะไรนะครับแนะนำเอาไปตากแห้งแล้วก็ค่อยเอามารับประทานนะครับเนาะเอามาชงได้นะครับ ลักษณะอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมจะบอกนะครับเกี่ยวกับลำต้นเนี่ย ลำต้นเนี่ยมันก็มีประโยชน์ลงไปถึงรากเลยนะครับเนาะ ผมลืมบอกนะว่าใบเนี่ยทำไมมันถึงห้ามเลือดได้นะครับพี่ๆเนาะเพราะว่ามันมี สารมีกรดชนิดหนึ่งนะครับที่ทำให้เลือดเนี่ยหดตัวนะครับเวลาเลือดเนี่ยไหลออกมาจากผิวหนังเราแล้วปุ๊บเนี่ยครับมาเจอสารนะครับจากใบสาบเสือเนี่ยเลือดมันก็จะหดตัวเวลาเลือดหดตัวปุ๊บนะครับ มันก็จะปิดปากแผลนะครับทำให้เลือดหยุดไหลนะครับเรียกว่าเป็นสิ่งอัศจรรย์เลยของคนสมัยก่อนนะครับเป็นความรู้ที่อยากจะมาแชร์อยากมาแนะนำนะครับเนาะเป็นความรู้บรรพบุรุษมาพูดถึงลำต้นนะครับลำต้นเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะครับอันนี้มันจะไม่เห็นภาพนะครับลำต้นเนี่ยมันสามารถนะครับทำเป็นเชื้อเพลิงนะครับเชื้อไฟได้อย่างดีเลยพี่เรียกว่าเป็นการสตาร์ทไฟนะฮะนะฮะได้แบบ ง่ายมากเลยนี่อันนี้มันอาจจะชื้นนิดนึงนะแต่ว่าเวลาทุกท่านไปเดินป่าเนี่ยก็พยายามหาที่มันแห้งๆนะครับแบบนี้เนาะเห็นไหมฮะ ลักษณะของลำต้นเนี่ยมันกรอบมากนะครับนี่ พอๆกับไม้ไผ่เลยนะฮะนี่นะฮะ นี่กรอบแบบนี้เลยนะฮะสามารถเอาไปจุดไฟนะครับทำเป็นสารตั้งต้นนะฮะเชื้อไฟได้ดีเลยจากเล็กไปหาใหญ่นะครับตัวนี้นี่มีประโยชน์นะครับรากเนี่ยก็สามารถเอามาต้มกินได้นะครับอ่ะผมจะบอกเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับก่อนที่จะไปลองต้มใบสาบเสือนะครับดอกของมันนะครับจะมีสีขาวแล้วก็สีม่วงนะครับพี่ๆอาจจะสงสัยว่าเฮ้ย JPC ดอกมันอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยไม่ไม่เห็นมีดอกเลยคือตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงฤดูฝนนะฮะหรือว่าใกล้เข้าฤดูหนาวแล้วนะครับดอกเนี่ยฮะเขาก็เป็นตัวชี้วัดนะครับในอุณหภูมิของพื้นที่ที่เขาอยู่นะครับว่ามีความแห้งแล้งขนาดไหนนะครับถ้าพื้นที่นั้นนะครับอุณหภูมิแห้งแล้งนะครับเหมาะสมนะครับดอกของเขาเนี่ยก็จะออกมานะครับแล้วก็จะมาขยายพันธุ์นะครับดอกเนี่ยก็มีประโยชน์เหมือนกันนะฮะเป็นสรรพคุณทางยานะครับดอกของเขาเนี่ยจะแพร่พันธุ์โดยใช้เมล็ดนะครับปลิวไปตามลมที่ลมพัดไปนะครับเขาก็จะไปขึ้นสังเกตได้ว่าถ้าพื้นที่ไหนแล้งหรือว่าพื้นที่ไหนเข้าหน้าร้อนเต็มตัวเนี่ยฮะดอกของต้นสาบเสือเนี่ยจะออกนะครับแต่ตอนนี้หน้าฝนนะครับอย่างที่ทุกท่านรู้นะครับดอกมันยังไม่ออกเนาะก็เก็บไว้ก่อนนะครับมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูเคล็ดลับนะครับที่ผมบอกพี่ๆนะครับว่ามีวิธีป้องกันยุงขั้นสูงอย่างไรแล้วเราจะต้มชานะครับจากใบสาบเสือกินกันดูว่าจะกินได้หรือไม่นะครับไป และตอนนี้นะฮะผมก่อไฟเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะเอาแก้วนะครับตั้งน้ำนะครับเพื่อทำให้น้ำร้อนนะฮะแล้วเราก็จะได้ต้มนะครับใบสาบเสือกินกันนะพี่ๆนะฮะ พี่ๆครับตอนนี้น้ำเดือดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ใบชาลงไปเลยครับชาสาบเสือนะครับ นี่ใส่ลงไปแล้วนะฮะนี่รอสักพักนึงนะครับมันก็จะได้น้ำชานะครับจากใบสาบเสือนะครับซึ่งมีประโยชน์นะครับโอเคครับพี่ๆนะครับจะเห็นว่าสีของน้ำนะครับเริ่มเปลี่ยนไปนะหลังจากที่ผม ต้มเสร็จนะครับผมก็จะขออนุญาตเอาใบออกนะครับเนาะนี่นะฮะใบสาบเสือนะครับ อืม นี่ เอาออกแล้วก็จะเหลือน้ำนะครับเนาะจะมีเศษนิดหน่อยเนี่ยแต่ว่าเราจะกินตรงนี้ก่อนแล้วค่อยกรองดีๆนะครับอยู่ป่าก็แบบนี้เลยนี่นะครับพี่ๆควันออกเลยนะร้อนๆเลย เดี๋ยวผมจะดื่มให้ทุกท่าน ดูนะครับว่ามันสามารถดื่มได้นะครับต้องค่อยๆดื่มนะดื่มทีเดียวเดี๋ยวลิ้นพองนะครับ อืมรสชาตินะครับเดี๋ยว ชิมอีกทีฮะ อืมมันจะหวานๆนะครับได้กลิ่นของสาบเสือแต่ไม่ฉุนมากนะพี่ๆโดยรวมเนี่ยถือว่าโอเคนะรสชาติมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนตัวผมเนี่ยจากที่ผมลองสัมผัสลองดื่มนะผมว่าโอเคเดี๋ยวลอง จี พี ที นะ อืมโอเคเลยพี่ใช้ได้นะถือว่าเป็นสมุนไพรที่ปู่ย่าตายายแนะนำมานะครับเป็นความรู้บรรพบุรุษนะช่วยห้ามเลือดได้นะครับแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับถอนพิษน้ำเหลืองนะครับถอนพิษน้ำหนองเนี่ยตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับเนาะท่านใดที่ อยากดื่มชาแบบนี้เนี่ยผมเห็นในร้านค้าออนไลน์ก็มีขายนะครับลองไปศึกษาลองไปดูได้นะผมไม่แนะนำนะครับว่าร้านไหนนะพี่ๆเสร็จเรียบร้อยนะครับประโยชน์ของใบสาบเสือนะครับเกี่ยวกับการดื่มการใช้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำขั้นตอนสุดท้ายนะครับในการ ที่เราจะทำการป้องกันยุงนะครับนั่นคือ การนำใบสาบเสือนะครับพี่ๆนะครับหลายท่านนะครับก็จะรู้ว่าที่ผมบอกนะเฮ้ยเอามาทาอย่างนี้เอามาถูแบบนี้นะ JPC นะครับพี่ๆหลายคนก็บอกโอเครู้แล้ว JPC นำมาถูนำมาสัมผัสกับผิวกายนะครับกันได้ครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วแต่พื้นที่นะฮะว่า จะมีความชื้นมียุงมากแค่ไหนนะครับแล้วผมจะบอกเทคนิคนะครับถ้าเกิดเราก่อไฟได้นะครับ ควันไฟเนี่ยก็กันยุงได้ส่วนหนึ่งนะพี่แต่เชื่อไหมนะถ้าเราเติม ใบสาบเสือไปเนี่ยฮะจะทำให้ยุงเนี่ยฮะบินออกจากบริเวณได้เร็วแล้วก็กันยุงได้มากขึ้นนะพี่บอกตรงนะอันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับเนาะใส่ไปเลยแบบนี้นะครับเน้นย้ำนะครับใส่ในกรณีที่ไฟติดแล้วเนาะถ้าไฟยังไม่ติดอย่าเพิ่งไปใส่นะครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้กองไฟดับนะอย่างตอนนี้นะไฟผมติดเรียบร้อยแล้วผมไม่กลัวเลยนะฮะว่ากองไฟมันจะดับเมื่อไฟนะครับมันขึ้นมาเจอกับพืชนะครับที่ยังไม่แห้งเนาะหรือว่ามีน้ำอยู่เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดควันนะครับขึ้นมาแบบนี้เนาะกลิ่นมันก็จะ อืมมันจะมีใบสาบเสือประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นควันทั่วไปนะพี่ๆนะนี่คือประโยชน์คือเทคนิคนะครับที่ผมจะขออนุญาตแชร์ให้กับพี่ๆนะครับหลายคนก็บอกว่า JPC ไปรู้มาจากไหนนะครับอันนี้คือความรู้ทั่วไปนะครับที่พานเขาใช้เป็นความรู้บรรพบุรุษนะครับเนาะเห็นไหมฮะลำต้นเนาะตากแห้งสับเอามาทำเป็นยาได้นะครับพี่ๆวันนี้เวลาอาจจะน้อยนะครับผมก็ขออนุญาตสาธิตให้กับพี่ๆเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชื่นชอบนะครับสไตล์ JPC นะครับสไตล์การเดินป่าแล้วอยากจะสนับสนุนผมนะครับรบกวนช่วยกดไลค์คลิปกดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้นะครับส่วนท่านใดคิดว่าใบสาบเสือเนี่ยฮะมันกันไม่ได้หรือว่ากันได้นานกว่านี้นะครับจากประสบการณ์ก็ลองคอมเมนต์ลองเล่าให้ผมฟังได้นะครับหรือท่านใดที่มีสรรพคุณหรือว่ามีเทคนิคที่ดีกว่านี้ก็แชร์ไว้ใต้คลิปได้นะครับเนาะทุกคนนะครับไม่สามารถที่จะเรียนรู้ได้มาตั้งแต่เกิดนะครับผมก็อาศัยประสบการณ์แล้วก็ความรู้นะครับที่พี่ๆช่วยแชร์ช่วยคอมเมนต์มานะครับผมก็มาแชร์ต่อนะครับให้กับทุกท่านนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ก็น่าจะลาเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวฝนจะตกเนาะผมต้องรีบออกจากพื้นที่บริเวณนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะฮะกับผม JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ